คณะรัฐมนตรีประชุมครั้งล่าสุดยกระดับและขับเคลื่อนอภิมหาโปรเจกต์โลจิสติกทางรางทั่วประเทศเพิ่ม GDP ท้องถิ่น รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของได้อานิสงส์แรงมีมติทบทวนยกเลิกบางข้อกำหนดของมติครม. 31 กรกฎาคม 2561 เพื่อให้การดำเนินการโปร่งใสเสร็จตามกำหนดเวลาการรถไฟแห่งประเทศไทยยืนยันขอรวมอนัตสัญญาณรวมกับงานโยธาวิเคราะห์แล้วดีทนถูกเสร็จตามกำหนดเวลาชาวบ้านล้านนาตะวันออกสอดรับ เตรียมทำพิธีบายศรีสู่ขวัญรับรถไฟ บุญชูกมุตมาโนชเลขาธิการสมาพันธ์ SME ไทยภาคเหนือและบรรณาธิการข่าว เอสเอ็มอี นิวส์ รีพอร์ท รายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เราก็คงจะมาพูดคุยจับเข่าคุยกันนะครับประเด็นในเรื่องของการสร้างทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ล้านนาตะวันออกเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับซึ่ง ทางคณะรัฐมนตรีครับได้มีการประชุมครั้งล่าสุดนี้นะครับก็ได้มีการขอทบทวนมติคณะรัฐมนตรี และรายงานดำเนินการ ก่อสร้างรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับซึ่ง ที่แล้วมานั้นนะครับมีมติออกมาเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2561 ครับก็เป็นการเสนอข้อมูลบางส่วนที่อาจจะทำให้การทำงานของโครงการนี้ล่าช้านะครับคณะรัฐมนตรีมีมตินะครับรับทราบดำเนินการโครงการ เห็นชอบขอทบทวนมติ นะครับคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมตามที่กระทรวงคมนาคมได้เสนอนะครับ ก็มีในส่วนของที่เดิมกำหนด อนุมัติให้การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับดำเนินการก่อสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับตามมติของกระทรวงคมนาคมนะครับที่เสนอเพิ่มเติมและก็ขอให้ยกเลิก นะครับความเห็นเพิ่มเติมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมข้อ ที่ 1 ขอให้โครงการอยู่ภายใต้ การกำกับดูแลคณะกรรมการกำกับการจัดซื้อจัดจ้างนะครับคกจ.ตามคำสั่งหัวหน้ารักษาความ สงบแห่งชาตินะครับที่ 11/2561 2560 ครับ เรื่องการกำกับการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานรัฐนะครับเพื่อให้การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนั้น นะครับมีความโปร่งใสเป็นธรรมตามหลักธรรมาภิบาลเนื่องจากคกจ.ได้สิ้นสภาพแล้วนะครับและแนวทางการดำเนินการดังกล่าวนั้นเป็นประเด็นในเรื่องประสิทธิภาพของการบริหารจัดการโครงการตามที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เสนอมานะครับในส่วนลำดับต่อมาครับในส่วนข้อที่ 6 กำหนดว่าในส่วนของการประกวดราคา ก่อสร้างเพื่อดำเนินการโครงการ ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับทำ ตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 11/2560 เรื่อง กำกับ การจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานรัฐเพื่อพิจารณาการประกวดราคาโครงการที่เหมาะสมโดยให้ยกเลิกมติ ข้อดังกล่าวเนื่องจากคกจ.ได้สิ้นสภาพลงโดยขั้นตอนการประกวดราคาการจ้างเห็นชอบให้การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินการตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 นะครับ สาระสำคัญของเรื่องก็คือภายหลังที่ได้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2561 การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เสนอประธานคกจ.ได้พิจารณานะครับเปลี่ยนแปลงการแบ่งสัญญาโครงการไปจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้โดยแบ่งสัญญาการก่อสร้างโครงการออกเป็น7สัญญาประกอบด้วย สัญญาโยธา6สัญญาและสัญญา ระบบอาณัติสัญญา1สัญญาจำนวน1สัญญานะครับ ต่อมาคกจ.ได้แจ้งผลการพิจารณาไปยังรถไฟว่าเห็นชอบตามแนวทางที่การรถไฟเสนอนะครับโดยคกจ.มีข้อสังเกตข้อเสนอแนะเพิ่มเติม เช่น การรถไฟแห่งประเทศไทยควรปรับแผนดำเนินการให้กระชับขึ้น จากเดิมกำหนดไว้75เดือนโดยงานส่วนใดที่สามารถดำเนินการได้ก่อนควรเร่งดำเนินการเพื่อให้เปิดให้บริการ แก่ประชาชน นะครับซึ่งจะทำให้มีผลดีนะครับในทั้งภาคเศรษฐกิจทุก ภาคส่วนด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของที่ทางผู้ใหญ่ได้พูดได้คุยมานะครับแต่ครั้งสุดท้ายเท่าที่ได้ทราบมานี้นะครับว่า ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับได้ ว่าจ้างที่ปรึกษาเพื่อดำเนินการจัดเตรียมเอกสารประกวดราคาและจัดการประกวดราคาก่อสร้างโครงการได้ทบทวนแนวทางแบ่งสัญญาก่อสร้าง โครงการระหว่าง แบ่งเป็น3สัญญา โดยรวม โยธาและระบบอาณัติสัญญาณไว้ในสัญญาตามที่เสนอขอคณะ รัฐมนตรีอนุมัติโครงการจาก คณะรัฐมนตรีเพื่อเปรียบเทียบกับแบ่งเป็น7สัญญาโดยแยกงานโยธาและงานระบบอาณัติสัญญาณออกตามที่คกจ.เห็นชอบเพื่อนำเสนอคณะกรรมการรถไฟแห่งประเทศไทยพิจารณาแนวทางการ ดำเนินงานต่างๆของคกจ.ได้สิ้นสภาพแล้วโดยมีผลทบทวนดังนี้นะครับก็มี หลายข้อเสนอด้วยกันนะครับ อันนี้ผมก็จะขออนุญาตพูดย่อๆแล้วกันนะครับว่าเมื่อก่อนนะครับใน วันที่ 31 กรกฎาคม 2561 นะครับก็มีมติของคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในการสร้างทางรถไฟสายนี้นะครับและก็ ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้เสนอว่าควรที่จะ ทำสัญญาเนี่ยครับ7สัญญาโดยแบ่งสัญญาโยธาออกเป็น6สัญญาและสัญญาของอนัตสัญญา1สัญญาเป็น7ครับ แต่ผลปรากฏว่าในการดำเนินการต่อมานั้น ทำให้การดำเนินการต่างๆล่าช้าลงไปมากนะครับอันเนื่องมาจากว่าการเชื่อมโยงการเชื่อมเครือข่ายระหว่างบริษัทต่างๆนี่นะครับไม่ได้เป็นไปตามกำหนดหรือว่าเงื่อนไขต่างๆทำให้การทำงานล่าช้าครับจึงได้มีการทำสัญญาขึ้นมา งานโยธากับงานอนัตสัญญาณรวม เป็นอย่างเดียวกันนะครับอันนี้ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การ ดำเนินการโครงการการก่อสร้างทางรถไฟ สายต่างๆครับไม่ใช่เฉพาะสาย เด่นชัยเชียงรายเชียงของเท่านั้นนะครับก็ยังเป็น อีกหลายโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจากนี้ไปของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนครับที่ได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างทางรถไฟนี้นะครับ มตินะครับที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติทบทวนนะครับเป็นคนละส่วนกับมติเห็นชอบครั้งสุดท้ายนะครับ การที่มีมติเห็นชอบครั้งสุดท้ายก่อนที่เข้าสู่น้อมกราบขอเป็นพรดออกมานั้นก็ต้องมีมติเห็นชอบโดยภาพรวมนะครับ ก็จะทำ หนังสือนี้ส่งกลับมายังสำนักเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีนะครับโดยกองนิติธรรมนะครับซึ่งเป็นกองสุดท้าย ที่จะทำเอกสารนี้เพื่อที่ขึ้นน้อมกราบ ออกมาเป็นพรดสรุปแล้ว ก็ ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างน้อย1ครั้งนะครับแล้วครั้งล่าสุดนะครับเอกสารของสำนัก งบประมาณนะครับที่ได้เชื่อมโยงกันอยู่กับการรถไฟแห่งประเทศไทยนั้นนะครับสำนักงบประมาณเท่าที่ผมเช็คครั้งล่าสุดนี้ยังไม่ได้ส่ง หนังสือตอบรับมาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งบประมาณใน ไทม์ไลน์ต่างๆนะครับดังนั้นก็จะต้องรอเอกสารฉบับนี้ด้วยครับเพื่อที่จะยื่นแนบ นะครับเข้าครม.เพื่อขอมติ นะครับอีกครั้งหนึ่งในการเห็นชอบที่จะสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับเท่าที่ได้ติดตามมานั้นนะครับทางภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ดี หรือทุกภาคส่วนโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมนั้นนะครับก็ได้เร่งทุกฝีก้าวครับที่จะทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นนะครับตามที่พี่น้องชาวล้านนาตะวันออกนั้น ได้รอคอยมาเป็นเวลา 60 ปีครับตอนนี้ เราเดินมาไกลนะครับเดินมาไกลมากแล้วนะครับใกล้ที่จะเห็นความจริงใกล้ที่จะเห็นทางรถไฟแล้วนะครับสำหรับพี่น้องล้านนาตะวันออกนะครับก็มีความเชื่อกันว่า ถ้าเมื่อไหร่นะครับทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบแล้วก็น้อมกราบขึ้นทูลเกล้าเมื่อไหร่ก็จะทำพิธีบายศรีสู่ขวัญรถไฟครับบุญชูกมุตมาโนชครับเลขาธิการสมาพันธ์ SME ไทยภาคเหนือและบรรณาธิการข่าว เอสเอ็มอี นิวส์ รีพอร์ท รายงานพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ